สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็แค่อยากเปิดใจค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครๆจะมองพวกเราเป็นยังไง พวกเราก็แค่เป็นแค่เด็กช่างหรือว่าเป็นเด็กที่เรียนสายอาชีพนะคะ แต่หลายคนอาจจะมองว่าเด็กเรียนสายอาชีพจะมีอนาคตอะไรทำอะไรได้ เขาอาจจะมองว่า เด็กม.ปลายเป็นเด็กที่มีอนาคตไกล สามารถเรียนหมอเรียนวิศวะเรียนต่อสาขาอะไรก็ได้ที่เขาต้องการจะเรียน แต่ให้รู้นะคะว่าอย่างเด็กช่างอ่ะ ก็มีความสามารถมีหัวใจ แล้วก็สามารถทำอะไรที่ตัวเองอยากทำได้เหมือนกันนะคะ เคยได้ยินไหมคะว่าเด็กช่างก็มีหัวใจอะค่ะ หลายๆคนอาจมองว่าเด็กช่างไม่มีความสามารถแต่อันที่จริงแล้วไม่จริงเลยค่ะ อย่างโรงเรียนที่หนูเรียนอยู่นี้ มีทั้งเด็กแผนกไฟฟ้าอิเล็กก่อสร้างหรือแม้แต่การพิมพ์นะคะ หลายๆคนก็มีหลายความสามารถแตกต่างกันออกไป อย่างแผนกของหนูที่หนูเรียนเนี่ยก็เป็นเด็กแผนกการพิมพ์นะคะ เรียนจบแล้วไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรนะคะ เราสามารถ พิมพ์งานทำงานหลายอย่างที่เด็ก เรียนม.ปลายทำไม่ได้ค่ะ เพราะอย่างน้อยเด็กม.ปลายก็ไม่เคยมานั่งพิมพ์งานนั่งเย็บเล่มด้วยตนเอง เด็กม.ปลายก็อ่านหนังสือเรียนหนังสือปกตินะคะ แต่อย่างเด็ก ช่างเราสามารถ ทำอะไรที่เราไม่เคยได้ทำได้ฝึกงานในบริษัทต่างๆ เพื่อได้มีประสบการณ์นะคะเพื่อได้หางานทำง่ายๆ แล้วอีกอย่างนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเด็กช่างอะเราก็ไม่เคยออกนอกลู่นอกทางนะคะ เพราะเด็กช่าง ก็คือ เด็กม.ปลายนี่เองนี่แหละค่ะ อยากให้ผู้ปกครองเข้าใจเหมือนกันนะคะว่า ถึงแม้ว่าเราจะเรียนสายอาชีพเรียนช่าง อาจจะดูห้าวๆไม่เรียบร้อยเหมือนเด็กม.ปลาย แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ เวลาเราทำงานอย่างเงี้ยก็อยากให้พ่อแม่เข้าใจเราบ้าง ไม่ใช่ว่าเชื่อแต่ลูกคนอื่น เข้าใจแต่ลูกคนอื่น ให้เข้าใจลูกเราบ้างค่ะ เพราะว่า เราเองก็อยากเรียนจบ มีอนาคตดีๆเหมือนกันนะคะ รวมไปถึง คุณครูบางท่านนะคะ เข้าใจนะคะว่าบางทีกฎระเบียบมันเป็นกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ แต่บางทีก็ช่วยผ่อนปรนกันบ้างนะคะ เพราะว่า เด็กๆบางทีอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ได้อยากทำหรอกค่ะ แต่บางทีก็มีตามเพื่อนบ้าง หรือว่า อยากลองบ้างนะคะ ก็แค่นั้นเองค่ะ เราไม่รู้หรอกคะว่าเราข้างหน้าจะเจออะไรบ้าง แต่อย่างน้อย เด็กช่างทุกคนก็อยากจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ